ก่อนที่จะรู้จักดอกไฮเดรนเยียก็รับส่งจากที่อื่นมาเนาะพอออเดอร์มาให้ผมบ้างของขาดบ้างแบบนี้ก็เลยคุยกับแฟนว่าเอาแบบนี้ไหมที่เรารับของเรายังมีก็เลยสั่งต้นกล้าปลูกเองขายเองส่งเองการตลาดของผมก็มี2ช่องทางครับผมช่องทางที่1ก็มีนักท่องเที่ยวมารับไป ปักแจงการอีกช่องทางหนึ่งก็มีลูกค้าประจำอยู่แล้วเนาะส่งประจำตลอดทั้งปีเลยครับผมปลูกดอกไฮเดรนเยียนี่ก็ปลูกทีเดียวออกตลอดทั้งปีเนาะมีรายได้ตลอดทั้งปีแล้วก็รายได้ก็สามารถดูแลครอบครัวอยู่ได้ครับผมโดยไม่เดือดร้อนครับผมต้นทุนก็ อยู่ที่การดูแลครับผมคนงานปุ๋ยก็ใช้ประมาณสักเดือนประมาณสัก 6,000 บาทครับผมรายได้เฉลี่ยต่อเดือนก็ 30,000 กว่าบาทครับผมซึ่งมาจากนักท่องเที่ยวแล้วก็ส่งไปที่ลูกค้าประจำเนาะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมทองดีนะครับชีพดำรงวนาอยู่บ้านผาหมอนตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ทุ่งดอกไฮเดรนเยียอินทนนท์สวนคุณทองดีครับผม
ช่วยเล่าที่มาของสวนเราหน่อยครับ
อ๋อคือตอนแรกๆนี่ก็ผมเป็นพ่อค้าดอกไม้สดครับผมรับส่งดอกไม้คือก่อนที่จะรู้จักดอกไฮเดรนเยียก็รับส่งจากที่อื่นมาเนาะพอออเดอร์มาให้ผมบ้างของขาดบ้างแบบนี้ก็เลยคุยกับแฟนว่าเอาแบบนี้ไหม ที่เรารับของเรายังมีก็เลยสั่งต้นกล้าพันธุ์มาจากที่โครงการก็เลย ปลูกเองขายเองส่งเองครับผมก่อนที่จะเปิดเข้าชมดอกไฮเดรนเยียนี่ก็ติดโควิดครับผมโควิดมาปั๊บก็เลยดอกไม่ได้ขายเนาะไม่ได้ขายก็เลยก็คุยกับแฟนว่า เปิดท่องเที่ยวดีไหมแบบนี้เปิดทางโฆษณาหน้า Facebook ลูกค้าก็มาเยอะเหมือนกันครับผม ช่วงแรกๆก็มาประมาณสัก1,000 กว่าคนต่อวันเนาะ พอโควิด เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆก็ทยอยน้อยลงน้อยลงน้อยลงครับผม เริ่มปลูกครั้งแรกเริ่มตั้งแต่จนบาทนี้ก็ประมาณได้8 ปีแล้วครับผมไม่ค่อยเจอปัญหาเยอะเนาะพอ อยู่ที่ฝนฟ้าอากาศครับผมถ้าฝนฟ้าอากาศเปลี่ยนก็ดอกไฮเดรนเยียก็จะเปลี่ยนไปตามฝนฟ้าอากาศเลยครับถ้าเจอฝนหนักๆก็อย่างที่ผ่านไปก็ตกทั้งวันทั้งกลางคืนแบบนี้ก็ดอกน่าจะช้ำเร็วกว่าเยอะเลยครับผมดอกไฮเดรนเยียจะออกดีที่สุดก็คือหน้าเดือนตุลาครับตุลาพฤศจิกาเนาะ คือถ้าฝนมีน้อยก็สวยทั้งปีเลยครับผม คือจะดอกจะทิ้งช่วงพักฟื้นต้นก็ ประมาณเดือน พฤษภาครับผมพามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยก็เริ่มออกแล้วครับผมแล้วก็ส่งดอกไฮเดรนเยียทุกวันนี้เนาะ
พื้นที่ในการปลูกดอกของเราครับ
ปลูกครั้งแรกเริ่มต้นปลูกก็ประมาณใช้เนื้อที่ประมาณสัก7 ไร่ประมาณสัก10,000 ถึง 20,000 กว่าต้นครับผม แต่ตอนนี้กระจายเป็นน่าจะเป็นต้น แสนแสน 200,000 กว่าต้นเนาะ กองมีตั้ง30-40 กว่าต้นแล้วครับ
รูปแบบการปลูกดอกไฮเดรนเยียของเราครับ
คือรูปแบบการปลูกดอกไฮเดรนเยียของผมนี่ก็อยู่ที่พื้นที่แล้วก็น้ำอากาศซึ่ง พื้นที่ของผมที่ได้เปรียบก็คืออยู่ที่ อากาศเย็นๆครับผมอยู่ที่พื้นที่สูงสูงสูง แล้วก็ดอกไม้จะออกสวยตลอดทั้งปีครับผมรูปแบบของการปลูกก็คือช่วงแรกๆผมยังศึกษาไม่ค่อยครบก็เลยปลูก ติดกันนิดนึงก็คือจะดูแลยากนิดนึงครับผมมีปัญหาเยอะโรคอย่างเช่นโรค อากาศถ่ายเทไม่ค่อยสะดวกจะเกิดโรคใบจุดง่ายก็ปลูกรอบที่2ก็พอรู้ว่า จะปลูกห่างกันประมาณสัก2 เมตรประมาณนี้คือการปลูกที่ถูกวิธีครับผม
ดอกไฮเดรนเยียของเราเป็นสายพันธุ์อะไรครับพี่
คือสายพันธุ์นี่คือจำชื่อไม่ได้เนาะมันมีหลายชื่อสายพันธุ์ครับผมรับมาจากโครงการหลวงครับโครงการน่าจะเอามาจากประเทศฮอลแลนด์ครับผมชื่อมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษยาวครับผมจำไม่ได้ครับผมถ้าเป็นบ้านเราเรียกง่ายๆว่าคือพันธุ์สีฟ้าสีขาว สีม่วง อมชมพูเรียกแบบ ง่ายๆแบบนี้เลยครับภาษาบ้านเราครับผม
ระบบการจัดการของฟาร์มเราครับ
ก็ระบบจัดการก็ช่วงเช้าๆเนี่ยผมก็จะมาดูแลที่สวนเลยเนาะจะมาดูแลสังเกตว่าวันนี้มี ดอกอะไรขัดอะไรมั่งอย่างเช่นขัดปุ๋ย ขัดน้ำ แบบนี้ครับจะดูกับ ในสวนตลอดทั้งวันเลยครับผม ช่วงนี้ฝนตกไม่ค่อยเยอะแล้วเนาะ อีกหน่อยนี้ผมจะ ปล่อยน้ำสปริงเกอร์ครับวันเว้นวันไฮเดรนเยียนี่ก็กินน้ำเยอะครับผมกินน้ำ ถ้าน้ำไม่พอนี่ก็ ปลูกไม่ได้เลยครับผมวันไหนก็ลูกค้าสั่งออเดอร์ผมก็อยู่ที่สวนแล้วก็จะรอรับ ตากดอกไม้ทุกวันเลยเนาะบางเดือนก็สั่งตลอดทั้งวันบางเดือนก็ วันเว้นวันครับผมบางเดือนก็อาทิตย์ละครั้งก็ยังมีเลยครับผมคือดอกไฮเดรนเยียนี่ก็ส่วนมากจะดูแลยากที่สุดก็คือการตักแต่งใบครับผมทุกเดือนครับผมทุกเดือนเดือนละครั้งเลยครับเดือนละครั้งต้องตักแต่งถ้าไม่ตักแต่งก็เชื้อโรคจะมาติดง่ายครับผมครับในการ ทำงานของสวนดอกไฮเดรนเยียกับผมนี่ก็จะอยู่แบบนี้ทุกวันครับอยู่ได้ประมาณสัก8 ปีครับผมไม่ได้ไปไหนครับอยู่แบบนี้
ช่องทางการขายและช่องทางการตลาดของสวนเราครับ
ก็ช่องทางการตลาดของผมก็มี2ช่องทางครับผมช่องทางที่1ก็มีนักท่องเที่ยวมารับไป ปักแจงการก็3ช่อร้อยแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็มีลูกค้าประจำอยู่แล้วเนาะส่งประจำตลอดทั้งปีเลยครับผม
รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของสวนเราครับ
ก็รายได้เฉลี่ยต่อเดือนก็ 30,000 กว่าบาทครับผมซึ่งมาจากนักท่องเที่ยวแล้วก็ส่งไปที่ลูกค้าประจำเนาะคือจะส่งประจำก็ดอกละ20 บาทอย่างนักท่องเที่ยวมาก็จะขายให้3ช่อร้อยครับผมส่วนต้นทุนก็ อยู่ที่การดูแลครับผมจะ ใช้คนงาน กับซื้อปุ๋ยก็ใช้ประมาณสักเดือนประมาณสัก 6,000 บาทครับผม
ข้อดีจากการมาทำสวนไฮเดรนเยียครับ
ก็ข้อดีก็คือ ปลูกดอกไฮเดรนเยียนี่ก็ปลูกทีเดียวออกตลอดทั้งปีเนาะมีรายได้ตลอดทั้งปีแล้วก็ เลี้ยงครอบครัวแล้วก็ไม่ได้ออกไป ทำงานที่อื่นเลยครับผมเป็นเจ้านายของตัวเองรายได้ก็สามารถดูแลครอบครัวอยู่ได้ครับผมทุกวันนี้ก็พออยู่ได้ โดยไม่เดือดร้อนครับผม
ฝากถึงเกษตรกรที่สนใจอยากจะปลูกดอกไฮเดรนเยียหน่อยครับ
ก็แนะนำปลูกได้ครับผมปลูกได้ทุกคนเนาะคืออยู่ที่ สถานที่ฝนฟ้าอากาศแล้วก็มีน้ำใช้ประจำไหมแบบนี้ครับผมแต่ถ้าจะปลูกก็ออกได้ทุกพื้นที่เลยครับผมเนาะถ้าปลูกที่อากาศเย็นๆนี่ก็อย่าง ที่สวนดอกไฮเดรนเยียนี่ก็อากาศเย็นดอกมันจะใหญ่ออกดอกตลอดทั้งปีเลยครับผม
ช่องทางการติดต่อของสวนเราครับ
ช่องทางการติดต่อของสวนของผมก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0899984624 หรือก็หน้า Facebook ทุ่งดอกไฮเดรนเยียอินทนนท์สวนคุณทองดีหรือไม่ก็สอบถามที่ดอกไฮเดรนเยียบ้านผาหมอนครับผมหรือถ้าจะมาก็มาที่สวน ที่ทุ่งดอกไฮเดรนเยียตรงนี้ได้ครับผมบ้านผาหมอนครับตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เนาะ